สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโฟค Gaming วันนี้เรามาเล่น Free Fire กับ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์นะครับ
ยูทูบเบอร์มือหนึ่งเมืองไทยนะครับ
จริงป่ะครับ
ใช่
อยากจะรู้ว่ามีใครมั่งนะครับ เข้าไปชมในคลิป คลิปนี้ยูทูบเบอร์จะเล่นกากหรือเล่นเกลื่อนนะครับ ก็เข้าไปดูในคลิปน้องโฟค Gaming เลยนะครับ วันนี้เราจะไปแอบบนต้นไม้ไหม
โรงงานดีกว่าไหมครับ
นะครับโรงงานอีกแล้ว ไม่ได้ยิงใครอะ
ได้นะครับถ้าต่อยเขาหัวแตกได้
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาด้วย
ไอ้กา
ไม่ได้เอา ไอ้ดอกมา
เฮ้ยของพี่มีห้าอัน
โน่น
ด่านนี้เราจะไป
ได้อะไรครับดูก่อนครับ
มีใครมั่งมีใครมั่ง
มีแอดแค่ครับ
แอดแคร์ครับ
แกครับ
อ๋อพี่กด NK ครับ
แอดแคร์นำโดดครับ
แล้วก็
ไปโดดตรงที่คนเยอะๆนะครับ ตรงนู้นเลยครับ
ช่างแม่เดียวอะ
กลางแม่น้ำนะครับที่ปักหมุดไว้ครับ
<laughs> กลางแม่น้ำลงนี่ดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดู
ก็จังหวะนี้
นะครับ
จะรอด
จะรอดหรือจะล่วง
เราไปดู
โรงงานไม่เอาหอนาฬิกาไปเลย
ฮะ
ฮะ
โดดเลย ร่อนไป
ร่อนไหม
โรงงานดีกว่า
ไปไหนก็ร่อนไป
ก็ร่อนไปเลย
เอาจะไปไหนวะ เอาโรงงานก็โรงงานไป
ไป จะถึงหรือเปล่าแค่นี้แหละ
หรือเราจะแอบอยู่ข้างบนนี่
บนอะไรเหรอครับ
แอบอีกแอบอีก
แอบอีก
ต่อสูง
ได้หมดนะ
โอ้โหนี่นะครับ
นี่นะครับ
แค่
แค่นะครับมาไกลกับเขาเลย
ผมถึงแล้วครับ อยากมีมวยอะครับ
สเต็ปคุยอะสเต็ปปาก
เอ้าผมลงข้างบนคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ผมรวยจะเจอผม
เราไม่เล่นนะครับข้างบน
ผมแตกครับ
ไม่นะครับก็ ถ้าพี่กด
ไปทางโน้น
แอดแคก็จะ
มาทางนี้
ไปทีละหนึ่งเขาต้องซื้อ
ซื้อครับ
ซื้อใครได้
ใครได้
ซื้อ GM เลย
ใช้เพชรซื้อครับ อ้าวผมลงล่างเขาขึ้นบนกันนะครับ ก็ดูนะครับ
ขอบคุณจับจับสักกระบอก
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับผมมีครับ
พี่กดครับ
อ๋อไม่มีครับ
พี่กดผมลืมบอกว่าตรงถังน้ำมันมีสโคป4อยู่ครับ
แตกครับ
ไป
พี่กดครับ
อะไรวะ
โดนยิงถังแตกครับอย่าเพิ่งชุบครับอย่าเพิ่งชุบ
อ้าวทำไม
อย่าเพิ่งชุบครับ
ใครยิง
ใครยิง
บอกว่าอย่าเพิ่งชุบครับ
นี่
ใครยิงอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
ยิงทีเดียวให้
ยิงสองหัวด้วย
ยิงโป้งหลับเลย
โป้งหลับเลยอย่างนั้น
พี่ไม่โหดเล่นไม่ค่อยเป็น
พี่กดลงจากรถ
ถอยไงวะลูก
ถอยไม่เป็นอะ ถ้าพี่กดถ้ารถไฟไหม้พี่ต้องรีบลงนะเดี๋ยวพี่ตาย
ถอยไม่ได้อะ
เดี๋ยวพี่
สะกดสี่
เดี๋ยวพี่ตายหมด
สะกดสี่
พี่น้อง
มานี่ถังน้ำมันนี่มา
อ๋อคุณอย่าทิ้งตรงถังน้ำมันนะครับ ถ้าทิ้งของ
มา
กำลังวิ่งไปครับ อุ้ยทิ้งจริงๆด้วย เอ้าคุณไม่ยืนไปแล้วต่อเหรอครับ ทำไมคุณไม่ยืนต่อเหรอครับ ผมฉลาดพอครับ <laughs> ผมไม่โง่ครับ ผมไม่โง่ครับ
โอ้ยจุกเก็บเสียง
ไม่มีใครยิงถังเว้ย
แต่อะไรไม่ได้เลยจุกเก็บเสียง
ผมขอดิ
มา
วางไว้ทิ้งไปแล้วทิ้งยัง ผมก็ได้แล้วเนี่ย ถ้าเรียกว่าเขาทรงฉลาด2050
มันไรนะ
ไรนะ
ได้
เป็นไงได้สไนแล้ว
ไรเฟิลนะครับ พี่กดมานี่เร็ว
ไม่ไป
ขึ้นไปเลย
ไปเลย
สองคน
ได้
หัวแตกครับ
อ้อมหน้าอ้อมหลังเลย อ่ะ เรียบร้อยเป็นไงเป็นศพ
หัวแตกนะ ก็ให้รู้ไปว่าใครมันเก่งใครมันกล้า
เอเคที่เก็บมาเองเนาะ
โอเคพี่กดหมด skin ไปแล้วมั้งแหม่ คนมันเก่งคนมันกากก็ดูกันมั้ง
เอาปืนนี้ไปได้เลย
ดาคุณออฟ
โอ้โหมีสไนด้วยแค่
แล้วลองไปเก็บศพไอแคะมั่งนะครับ
โอ้
เอ้า
โอ้โหมี
ของเต็มอ่ะ
เฮ้ยจะขอบสี่อะครับผมเจอจะขอบสี่อะครับ ตามผมมาสิครับมาตามผม
เอาไอ้เหี้ยรู้จะยิงทางนี้
ตามมาครับตามมาผมไม่พามายิงนะครับ แถวนี้มันอันตรายเกินไปครับ หาก่อนครับตรงไหนมีอีก ผมเจอครับตามผมมาครับ
นี่มึงทำคลิปแกล้งกันหรือไง
พี่กดครับตามมาครับผมเจอถังแล้วครับ
เอาเลย
โอ้ยพี่ผมรู้พี่
ขึ้นรถเลย
รถเลยรถมี airdrop
ก็เอาดิ
ผมเพิ่งก้าวใกล้แล้วเขายิงนะ
เฮ้ยระวัง
ระวังยิงรถระเบิดเนอะ
ขึ้นบนได้ป่ะ
ไม่อยากจะทำอะไรมาก
พี่ไป
คนเก่งเล่นกันเขาก็เล่นกันแบบนี้นะ
แอดแกเมื่อกี้มีเครื่องร่อนเลยนะ
ผมเก็บมาแล้วครับ
อันนี้เราจะบินดีกว่าเลยรออะไรไปดิบินกันดิ บินต่อกันเลยมา
จะบินไปหาตรงนั่นเหรอครับ บินขึ้นโรงงานเหรอครับ ขึ้นบนหลังคาไหมครับ
เออเข้าท่ามา บินขึ้นหลังคาโรงงานดีกว่าปะ
บินขึ้นไม่ได้ครับต้องโหนสลิงแล้วก็ปล่อยตัวแล้วบินไปครับ
ได้ไปโดดสูงๆดิ
อ๋อผมถึงครับ
กดมีที่บินไหมกดอ่ะ
เฮ้ย
ไปเอาดิไปเอาที่บินดิ
คนอะไรมันเก่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ร่วงตาย
ใครบอกผมตายครับเนี่ยผมอยู่บนหลังคาแล้วครับ ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่
คนตะลิงไง
ไม่ผมไม่โหนครับผมโหนตรง ผมกระโดดตรงที่คุณกระโดดครับผมก็นั่นแหละครับ
โม้
บินมาแล้วผมก็เก่งเกินไหมครับ
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ตายแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
พี่กดรีบๆมาครับรีบๆตายนะครับ มาพี่กดผมทิ้งให้ละอ่ะเอาจะครบสี่ มาเอาเร็ว เอาครับรีบๆตายนะครับผมจะได้ไปชมไวๆ ได้รีบๆชมผมครับ คนมันเก่งอยู่แล้ว ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่
ยังไม่ได้ยิงใครเลยนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอ้าว นะครับเราจะขึ้นมาแคมป์ข้างบนตรงนั้นนะครับบนหลังคานู่นครับ บ้านนู่น อุ้ยเหมือนผมเจอ snipe ครับแต่แอดแคมมาอยู่ครับไม่เป็นไร แล้วก็เจอ snipe วิ่งผ่านแล้วไม่ต้องเก็บนะครับ แอดแคมตายแล้วครับ ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ตามผมมาตามผมมา ตามผมมา ตามผมมา ไปตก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 หัว ไม่ธรรมดา อ้ยไม่ธรรมดา จะอยู่บนต้นไม้ได้เปล่าเราไปดู อ้าว ไปแม่งเสียเลือด เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ไอ้รู้เราขอไปเก็บ airdrop ก่อนละกัน ละกัน ละกัน อุ้ยถัง ไอ้สว
เอ๊ะคนที่ไหนหมดวะ
เราต้องไล่เก็บถังนะครับก่อนที่พี่กด NNK จะมานะครับ อุ้ย
มาแล้วเจอมาแล้ว
หัวแตกครับ อุ้ยมีคนโดนผมยิงหัวแตกเลยอะ ผมต้องการถังน้ำมันเนี่ย อุ้ยถังน้ำมัน ทำไมเจอเยอะจังเลยอะ จังเลยพี่กดผมเจอถังน้ำมันแล้ว
เนี่ยวิ่งมาแน่กด โอ้ ไอตัวนั้นยิง
แตก
ไปไหนวะ อ้าว ตั้งไว้อย่างนั้นนะโฟก
<laughs> แล้วก็จะมาไล่เก็บของกันต่อเลยนะ อยากได้ถังน้ำมันอีกอะครับ ถังน้ำมันก็มีประมาณสัก4 อันแล้วอะ คนมันเก่งเกินอะ อุ้ยนี่พี่กดผมเจอถังน้ำมันแล้วเอาไหม นะพี่ เอาใส่ให้ดู อ้าวขึ้นรถหรอระวังรถแตกนะ
ชน
จะชนทำไม มันมีอะไรบ้าง
เอากระสุนลูกซองไม่มีเลยนี่หว่า
เฮ้ยผมมี60 นัดอะ
ขอสักแม็กดิ
เอาไป19 แม็กก็พอแล้ว
มาแม็กเดียววะ
เนี่ยนะครับดูไอวอลผมมี9 ลูกนะครับ
เอาแล้วคนอยู่ไหนหมดวะน่ะ
เมียว
ไอ้โต๊ะไอ้วอ
ไม่มีแล้วครับหมดไปแล้ว
มันก็บอกมี9 ลูก เมื่อกี้บอกมี9 ลูกมันบอกมี9 ลูก นู่นไงนู่นไงนู่นไงคนจริงด้วย
ตาต่อไปผมจะไม่
พูด ดีเยอะ
นี่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บครับเจ็บ
อัพด้วยให้เต็มก่อนแล้วก็ดูนะ
เจ็บครับเจ็บเจ็บครับเจ็บ
ตีถ้าเราชนะนี่
ผมรู้แล้ววิธีการจะรอดทำยังไง นี่ครับ หลัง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  หลังหรือบนวะ
ข้างหลังข้างบนไอ้เหี้ย
โอ้ย
ชนะหรือเปล่าเราไปชมกัน
ไม่ชนะหรอก อย่างนี้ไม่ชนะหรอก เจอระเบิดแล้วไม่เห็นกันน่ะ ก็รับเลยกันดิ มาหลังจะมาแล้ว หลังจะมาหลังจะมา
ลงต้นไม้ขาดเลย
หัวแตกครับ
เฮ้ยข้างหลังตัวนึง โอ้ล้อมเลยขวาอีกตัวนึง
แหมไอ้โฟกบอกไม่มีไอ้บอกอะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตุ้มตุ้ม
ไม่แตก
เฮ้ย ว่ามึงแตกว่ามึงลีลามาก เห็นมันแท้
ทางนี้ทางนี้
ขวาแล้ว โอ้ยอย่ามัววางไม่วอ
เอ้า เสียชีวิตเฉยเลย
มึงอ่ะโอ้
เสียชีวิตเฉยเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโฟค Gaming ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ